สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาถึง EP ที่ 6 นะครับเกี่ยวกับคำถามที่ท่านอยากรู้ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามมาว่า ฮอร์โมนพืชในท้องตลาดที่เราเลือกซื้อกันเนี่ย เราจะมีวิธีการเลือกซื้อกันอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กัน ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับในตลาดส่วนใหญ่ที่เราเรียกกันเนี่ย ไม่ใช่ฮอร์โมนพืชตามหลักวิชาการนะครับ แต่เป็นกลุ่มธาตุอาหารพืชที่เราใช้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ธาตุหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและจุลธาตุอื่นๆนะครับอีกประมาณ10ชนิดที่เรารู้จักกันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนกันนะครับซึ่งตามความเข้าใจเนี่ยก็คือกลุ่มธาตุอาหารของพืชเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับหลักเกณฑ์ คร่าวๆในการเลือกซื้อ ฮอร์โมนพืชเหล่านี้เนี่ยมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง 1. พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะซื้อเนี่ย ว่าพืชของเราเนี่ยจริงๆแล้วขาดธาตุอาหารอะไร นะครับขาดธาตุอาหารอะไรเป็นหลักหรือรองก็ได้เราถึงจะซื้อได้ถูก 2. พืชที่เราจะพ่นนั้นอยู่ในระยะใดเช่น ระยะแรกเริ่ม ระยะกลางหรือระยะให้ผลผลิต นะครับข้าวก็เป็นพวกช่วง เล็กช่วงแตกกอช่วงให้ออกรวงอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ผลก็ช่วงเล็ก ช่วงระยะสะสมอาหารหรือช่วงที่ออกผลผลิตแล้วต้องรู้ระยะนี้เนี่ยเราถึงจะซื้อได้ถูก 3. นะครับระยะการพ่นเนี่ยพ่นช่วงไหนนะครับเพราะว่าระยะการพ่นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าระยะการพ่นในช่วงเล็ก การซื้อฮอร์โมนเหล่านี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ช่วงการสะสมอาหารหรือการให้ผลผลิต การซื้อฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยนะครับหรือธาตุอาหารที่ผมพูดเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดกันไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือตามร้านเคมีเกษตรนะครับที่เราเรียกรวมๆกันว่าฮอร์โมนเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ เป็นธาตุอาหารพืชที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับอันนี้ขออนุญาตนำมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวแรกนี่พี่น้องเกษตรกรเห็นสูตรปุ๋ยเคมีไหมครับ นะครับเขาก็บอกเขียนว่าเป็นปุ๋ยเคมี 8032 เขาเขียนว่าลมเบ่งเร่งเต่งน้ำหนักช่วยให้ข้าวออกสม่ำเสมออย่างเงี้ย1 ซองได้5ไร่ อันนี้จริงไม่จริงต้องทดลองดูเองนะครับ ถ้าเป็นน้องเกษตรกรท่านใด ซื้อใช้เนี่ยนะครับ ตัวนี้สำคัญอยู่ที่ว่าสูตร 8032 เนี่ยมันใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังจะออกรวง สะสมแป้งน้ำตาลถามว่าทำไมเขาถึงใช้ ตัวหน้าน้อยตัวหลังเยอะนะครับเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีการสะสมมาตั้งแต่เริ่มต้นเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนโปรตีนอยู่ในรูปคลอโรฟิลล์พวกนี้บ้างนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ใช้มาเยอะแต่ช่วงนี้จะเป็นการสะสมแป้งน้ำตาลซึ่งจำเป็นต้องใช้นะครับจำเป็นต้องให้โพแทสเซียมในการขนแป้งและน้ำตาล ไปยังรวงให้รวงเต็มรวงเต่งนั่นเองจึงเป็นที่มาว่าทำไมโพแทสเซียมมันสูงที่สูตรหลังนั่นเองนะครับจริงไม่ใช่สูตรนี้ก็ได้สูตรอื่นก็ได้นะครับหรือเป็นสูตร 10 5 20 อย่างเงี้ยก็ได้นะครับมีตัวกลางนิดหน่อยก็ดีนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยเขาเขียนว่าขั้วเหนียวป้องกันเมล็ดลีบ สู้อากาศร้อนหนาวและฝน ตัวท้ายเนี่ยนะครับการสู้อากาศร้อนหนาวและฝนผมเข้าใจว่าเขาน่าจะผสม กลุ่มจุลธาตุเข้าไปตัวหนึ่งชื่อว่าพวกสังกะสีพวกนี้เวลาพ่นแล้วเนี่ยเขาจะทนร้อนทนหนาวได้ดีเกี่ยวกับอากาศสะบัดร้อนสะบัดหนาวในพืชทุกชนิดเลยนะครับ ส่วนเมล็ดลีบเนี่ยก็เกี่ยวกับโพแทสเซียมที่ผมกล่าวมานะครับเพราะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าทีต้าเคนะครับตัวท้ายบอกเลยว่า K นะครับเป็นปุ๋ยเคมีก็คือ 0 20 25 K ก็คือโพแทสเซียมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกับที่กล่าวมาตัวนี้เป็นปุ๋ยธาตุอาหารหลักนะครับที่เรารู้จักกันดีแต่มันอยู่ในรูปน้ำแค่นั้นเอง ตัวนี้นะครับ ซันแคลเซียมสูตรนาดีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราดูสูตร2สูตร3เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับสูตร2เนี่ยตรงกลางสีฟ้าเนี่ย มีอะโทนิก 0.5 อันนี้เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตเกี่ยวกับการ เร่งรากโค่เหนียวผลดกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ amino acid ตัวนี้เนี่ยสร้างมาจากพวกกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชก็ได้ในต้นพืชนะครับ โดยมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ แล้วก็กลายเป็นกรดอะมิโนกลายเป็นโปรตีนต่อไปนะครับแล้วก็ตัวแมกนีเซียมถ้าการแตกกอเนี่ยแมกนีเซียมถามว่าเอามาทำไมกับอะมิโนเนี่ยพอมันเข้าไปต้นพืชนะครับกับแมกนีเซียมเนี่ย มันจะมีส่วนหนึ่งเข้าไปที่ใบเป็นการสร้างคลอโรฟิลล์ พืชใช้ได้ง่ายนะครับถ้าใบเขียวดี การสร้างอาหารก็ทำได้ดีการแตกกอก็ดีตามมานี่อันนี้เป็นการผสมว่าแมกนีเซียมผสมเข้าไปทำไมนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับในการแตกรวงเขาก็เพิ่มเอาแมกนีเซียมออกเอาแคลเซียมเข้าไปนะครับ amino acid เนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะมันเกี่ยวกับกระบวนการเร่งแป้งเร่งน้ำตาลพวกนี้นะครับ แคลเซียมเนี่ยเข้าไป แคลเซียมเกี่ยวกับพวกขั้วเหนียวขนดก เกี่ยวกับผนังเซลล์ของพืชนะครับ การแข็งแรงของเมล็ดข้าว แล้วก็การคงอยู่ได้งานไม่ร่วงหล่นได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นการปรับสูตรต่างๆของแล้วแต่บริษัทนะครับ เพราะนั้นเราต้องดูองค์ประกอบว่ามันมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะซื้อ ตัวนี้นะครับเขียนว่าเร่งแต่ง อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริม ตัวนี้มีสังกะสีตัวเดียว 3% เกี่ยวกับน่าจะเป็นการสะบัดร้อนสะบัดหนาวเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ แตกกอเขียวทน มันก็แตกกอนะครับ เพราะว่าแคลเซียมเนี่ย ช่วยในกระบวนการเป็นช่วงผนังเซลล์ แล้วก็ช่วยในการ ส่งเสริมการใช้ไนโตรเจนอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยนะครับ ลองไปย้อนดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับ เพราะนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นธาตุอาหารที่เรารู้จักกันดีนี่แหละนะครับ แต่มันอยู่ในรูปน้ำแค่นั้นเอง ตัวต่อมานะครับ อันนี้ที่เราอยู่เพียวนะครับ รู้สึกว่าดังมาหลายปีพอสมควรนะครับ อันนี้เขาบอกว่ามีวิตามินพืชสูตรเข้มข้นและกรดอะมิโน ตัวนี้ก็กรดอะมิโนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเขาเรียกอะไร คนละชื่อการค้าแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ราคาแพงพอสมควรเกือบ500นะครับ500 ซีซี มาดูตัวนี้เพียวเวิร์กผลเพิ่มผลผลิตคูณ2นะครับ ตัวเมื่อกี้เป็นเพียวธรรมดาใช่ไหมครับ ตัวนี้อัดแน่นไปด้วยสารอาหารหลักธาตุรองธาตุเสริมและจุลธาตุ อันนี้ก็เป็นธาตุอาหาร 15-16 ธาตุนะที่เรารู้จักกันดีนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ต่างอะไรมากมาย แต่มันอยู่ในรูปน้ำแค่นั้นเองนะครับ พออยู่ในรูปน้ำก็ซึมเข้าทางใบ โดยไม่ต้องเสียเวลาละลายน้ำเหมือนปุ๋ยเม็ดแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราให้ปุ๋ยไม่เพียงพอปุ๋ยพวกนี้ก็อาจไม่ได้จำเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะมีคนใช้เยอะพอสมควรนะครับอะมิโนข้าวสูตรรับรวงนะครับ มันจะมีอะมิโนข้าวสูตรรับรวงและสูตรแตกกอพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นสูตรรับรวงมาดู องค์ประกอบในนี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเป็นพวก คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลเดี่ยวผสมผสานกรดอะมิโน ถามว่าโมโนแซคคาไรด์พวกนี้มันคืออะไร มันก็คือน้ำตาลทางด่วนที่เรารู้จักกันดี น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวพวกกลูโคสพวกอะไรพวกนี้ที่ผมเคยทำคลิปน้ำตาลทางด่วนไว้แล้วนะครับ ถามว่าโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้มีไหมผมเคยทำคลิปไว้บอกไปย้อนดูนะครับ เราหาอะไรมาผสมทำเองก็ได้พวกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไฮไอไรพวกนี้ก็เป็นธาตุอาหาร เสริมสำหรับพืชส่วนใหญ่เป็นกลุ่มจุลธาตุนะครับ ถ้าหลักหมายถึงว่าถ้าราคาไม่แพงนัก 200-300 เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นกลุ่มจุลธาตุถ้าผสม ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมลงไปเนี่ยต่ำๆเนี่ยโอ้แพงนะครับไม่ต่ำกว่า400ประมาณนี้แหละนะครับเพราะมันอยู่ในรูปน้ำ แต่บางครั้งก็แล้วแต่บริษัทนะครับ ตัวนี้พี่น้องเกษตรกรอาจเคยใช้หรือปัจจุบันนี้เคยใช้กัน เคยสงสัยไหมครับ ปุ๋ยที่เป็นแคปซูลเนี่ย ปุ๋ยนาโนที่เขาเรียกกันเนี่ยมันนาโนจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องขอทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ คำว่านาโนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ระดับเล็กหมายความว่าถ้าเขาวัดแล้วเนี่ยก็คือระดับนาโนเป็นพวกอะตอมเป็นโมเลกุลพวกนี้เป็นระดับโมเลกุลเนี่ย เล็กๆระดับนาโน พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ปุ๋ยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมที่เรารู้จักกันเนี่ยถ้าวัดกันเนี่ยนะครับหน่วยย่อยของมันก็เป็นระดับนาโนเช่นเดียวกัน นะครับ เหมือน เหล่านี้เนี่ยเขา โฆษณาให้มันเกิดความแปลกใหม่ในเชิงการค้าเฉยๆ นะครับ ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำที่เราใช้ฉีดกันเนี่ยมันก็เป็นนาโนเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาไม่ได้เขียนว่านาโนแค่นั้นเองนะครับ พอเราซื้อเนี่ยนะครับแคปซูลหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยเห็นเขาซื้อขายกันเนี่ยแคปซูลละ150 บาทตอนที่มันดังๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าแคปซูลเท่าไหร่ พอเอาออกมาแล้วปุ๊บนะครับมันจะเป็นผงสีดำๆข้างในใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นผงสีดำๆแล้วก็ไปฉีดพ่นข้าวก็งามก็บอกว่าได้ผลผลิตดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูกันว่าในนี้มันมีอะไรนะครับ ถ้าผงสีดำเป็นส่วนใหญ่นะครับบอกไว้เลยตัวนี้คือ humic acid ซึ่ง humic acid เนี่ยตัวที่ดีๆเนี่ยกิโลนึงก็ไม่แพงนะครับกิโลนึงก็ไม่แพงประมาณสัก100กว่าบาท200นี่แหละแต่ถ้าเกรดธรรมดาอย่างเงี้ยก็ประมาณ85 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแต่85 บาทต่อกิโลกรัมส่วนใหญ่นะครับเขาอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ไปขายให้เรานะครับเพราะฮิวมิกเนี่ยถามว่าทำไมพ่นแล้วมันเขียวล่ะ ก็ดูองค์ประกอบนะครับฮิวมิกมันมาจากการย่อยสลายของเศษซากพืชซากสัตว์มันก็จะมีธาตุอาหารอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็รวมทั้งโพแทสเซียมด้วย นะครับ แล้วก็ถ้าพวกธาตุอาหารธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้มันปนไปพ่นไปมันก็งาม และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราพ่นไปมันงามเนี่ย เวลาบริษัทเขาผลิตนะครับเขาจะไม่ได้ใช้แต่ฮิวมิกตัวเดียว เขาจะใช้พวกปุ๋ยน้ำเข้าไปด้วยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้ผสมเข้าไปเช่นอยากให้ใบเขียวใช่ไหมก็เป็นสูตรแรกสูตรแตกกอก็เติมไนโตรเจนลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรรับรวงก็เติมโพแทสเซียมลงไปลดไนโตรเจนลง อย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เราขายแต่ต้นทุนมันไม่ได้มากต้นทุนประมาณสักถ้าดูตามข่าวนะครับข่าวเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ที่กรมวิชาการและตำรวจเข้าไปจับเนี่ย ก็แผงหนึ่งเนี่ยประมาณสัก บาท50อะไรประมาณนี้ไม่ได้แพงแต่ขายแพงเป็นพันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังว่าจริงๆแล้วไอ้แคปซูลเนี่ยมันเป็นอะไรส่วนใหญ่นะครับ 70-80% ขององค์ประกอบมันคือกรดฮิวมิกนั่นเองนะครับแล้วตามที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนตัวใดก็แล้วแต่เนี่ย คำถามคือเราทำได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นน้องสเกนก่อนเห็นองค์ประกอบข้างบนเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีคำตอบในใจ ก็คือเราสามารถทำได้ เพราะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม กรดอะมิโนน้ำตาลทางด่วนพวกนี้นะครับผมได้ทำคลิปพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับน้ำตาลทางด่วนกรดอะมิโนพวกนี้ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ ซื้อได้จากที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมแนะนำเว็บไซต์นี้ให้ดูนะครับ ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นี้นะครับแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะซื้อสินค้าบางอย่าง ในเว็บไซต์นี้ซึ่งเขาก็ส่งของดีมีคุณภาพพอสมควรนะครับก็คือเว็บไซต์ plantmediashop.com นะครับ เว็บไซต์นี้จะรวมหลายๆอย่างธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมจุลธาตุพวกนี้นะครับอันนี้เว็บนี้ มีพวกแคลเซียมมี micronutrient พวกจุลธาตุเป็นคีเลตก็มีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ถ้ามันจะใช้อยากใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับพวกนี้เป็นสูตรนะครับ ซึ่งแบบน้ำเนี่ยมันจะซึมได้ดีกับแบบเป็นเกล็ดนะครับหมายว่ามันไม่ต้องอาศัยการละลายตัวมากนักมันเป็นน้ำอยู่แล้วก็ซึมแต่ว่าประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เช่นถ้าเราอยากออกรวงอย่างนี้ก็ใช้13 5 42อย่างเงี้ยก็ได้นะครับฉีดพ่นไปเลยเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยน้ำที่มันแพงๆตัวนี้ก็นะครับ25กิโลเนี่ย 1,400 บาทนะครับแต่เขาขายแยกก็มีนะครับ แบบแยกเนี่ยถ้าตีเป็นกิโลก็ไม่มากประมาณสัก 80-90 บาทนี่แหละต่อกิโลนะครับ อันนี้เป็น สูตรปุ๋ย NPK สามารถเลือกได้นะครับมีหลายสูตรมากมายเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็น พวกปุ๋ยเกล็ดเป็นธาตุเดี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับเช่นแคลเซียมเนี่ยก็เป็นแคลเซียมไนเตรตถ้าใครอยากได้แคลเซียมไปฉีด นะครับตามที่ผมกล่าวมาจะมีปุ๋ยน้ำบางอย่างที่มันมีเฉพาะแคลเซียม ช่วยในการแตกกอใช่ไหมครับตัวนี้ก็แคลเซียมเหมือนกันแต่อยู่ในรูป เป็นเกล็ดเป็นผงแค่นั้นเองนะครับปุ๋ยเกล็ด เนี่ยนะครับ1500พวกนี้หรือ0050พวกนี้ต้องการให้ รับรวงแล้วก็ผสม0 0 0 0 50เนี่ยเป็นโพแทสเซียมเข้าไปนะครับซึ่งกิโลหนึ่งก็ประมาณสัก60 บาทก็ไม่แพงนะครับมันมีหลายสูตรหาซื้อได้ตามนี้เลยนะครับถ้าใครอยากผสมเองนะครับ ตัวนี้มาดูตรง เป็นปุ๋ยเกล็ดสูตรที่เขาผสมแล้วก็มีนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งอันนี้อะไรเนี่ยออโต้สูตร12 0 43บวกสังกะสีพวกนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะผสมพวกจุลธาตุมาด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้กันนี้ก็กิโลนึงประมาณ90นะครับ90เราไม่ต้องซื้อเป็น100 200เป็นปุ๋ยน้ำก็ได้ประสิทธิภาพก็ใกล้เคียงกันไม่แตกต่างอะไรมากมายหรอกนะครับ มันมีอยู่หลายสูตรนะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถหาสูตรได้ตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นสูตรออกรวงเนี่ย15 10 35อย่างเงี้ย กิโลกรัมที่จะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับถ้าสูตรแตกกอก็ต้องเลือกหน่อยนะครับ สูตรแตกกอก็เอาไนโตรเจนสูงกว่าพวกโพแทสเซียมนะครับ ในส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ20 10 30นะครับ20 10แต่ใช้ตัวนี้เป็นหลัก แต่ชอบการแตกกอก็ใช้ตัวนี้ก็ได้30 20 10ผสม พวกคีเลตพวกจุลธาตุพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้ โดยที่เราไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยน้ำนะครับประสิทธิภาพมันใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกตัวก็คือตัว เป็นพวกคีเลตนะครับ รีเบลพลัส1กิโล330แบบเป็นซองก็มีนะครับแบบเป็นซองซองละ60-70 บาทก็มีนะครับ อันนี้เป็นพวกจุลธาตุธาตุรองธาตุเสริมสามารถซื้อไปพ่นได้นะครับ ตัวต่อมาก็คือพวก กรดอะมิโนกลูโคสพวกนี้นะครับ amino acid กิโลหนึ่งก็100 บาทไม่แพงนะครับถ้าเป็น25 กรัมเนี่ยเป็นพวกกลูตามินเป็นกรดอะมิโน 80% เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นของเวสโก้นะครับ25 กรัมก็70 บาท25 กรัมเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณ ผสมน้ำได้ประมาณสัก1ซอง25 กรัมเนี่ย200 ลิตรนะครับก็ได้เยอะพอสมควรได้หลายไร่นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจากเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ย ก็มีที่ใช้กันเยอะในปัจจุบัน ก็คือพวก Lazada Shopee นะครับ ถ้าเป็นพวก Lazada เนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะเข้าไปซื้อ หลายอย่างนะครับเนี่ยเวลาเราซื้อก็ search ช่องตัวนี้นะครับ Lazada อยากได้ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมก็มีขายหมดนะครับ แต่ว่ามันก็จะบวกค่าขนส่งก็จะแพงนิดหนึ่งแต่ถ้ามีตามร้านขายเคมีเกษตรทั่วไปก็สามารถซื้อได้นะครับอันนี้ Lazada อันนี้เป็นของใน Shopee ก็จะมีคล้ายๆกันเนี่ยนะครับ ครับนี่ก็เป็นเว็บไซต์ในการเลือกซื้อถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับมีพื้นที่เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ อยากผสมเองอยากมีประสบการณ์ในการทำ เพื่อให้ตัวเองมีความรู้และก็สั่งสมประสบการณ์ใช้ในผลผลิตของเราเราจะปรับสูตรต่างๆได้เองตามความเหมาะสม ซึ่งจะปรับยังไงธาตุอะไรเนี่ยลองไปเรียนรู้เรื่องธาตุอาหาร17ธาตุที่ผมกล่าวมานะครับทำคลิปวิดีโอให้หมดแล้ว อันนี้เป็นการแนะนำนะครับผมส่วนตัวผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์เหล่านี้นะครับแนะนำให้น้องเกษตรกรลองไป search ดูตามที่ผมกล่าวมานะครับ ครับจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนธาตุอาหารรองอาหารเสริมทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นน้องเกษตรกรเตรียมดินดีหว่านปุ๋ยเพียงพอคือให้ธาตุอาหารเขาครบโดยการใส่อินทรีย์วัตถุหว่านพวกฟอสเฟตแล้วก็ให้ NPK ครบเนี่ยนะครับ ถ้ารองธาตุเสริมเนี่ยมันก็อยู่ในอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วนะครับ ถ้าครบแบบนี้นะครับไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้พวก อาหารเสริมต่างๆเนี่ยพวกจุลธาตุพวกฮอร์โมนต่างๆที่เราเรียกกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับเพราะว่าพ่นไปเนี่ย มันก็ไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้เราเสียเงินเฉยๆแต่ถ้ามันมีอาการขาดเราเตรียมดินไม่ดีอย่างเงี้ยเราจำเป็นถ้าทำไม่เป็น ก็ต้องซื้อมาพ่นถ้าในเชิงเศรษฐกิจนะครับแต่ถ้าในเชิงถ้าเราทำเองเนี่ยมีเวลาทำน้ำหมักชีวภาพน้ำตาลทางด่วนเนี่ยผมได้ทำไว้ให้แล้วนะครับลองย้อนไปดูคลิปทำเองเนี่ยจะประหยัดต้นทุนมากและก็เป็นประสบการณ์สามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้ตามความเหมาะสมนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อฮอร์โมนพืชในตลาด แต่ต้องทำความเข้าใจนะครับฮอร์โมนพืชที่เราเรียกกันเนี่ยไม่ใช่ฮอร์โมนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มธาตุอาหารของพืช16ธาตุแค่นั้นเองนะครับเขาจัดมาอยู่ในรูปน้ำแค่นั้นเองถ้าเราสามารถทำได้เองเราก็ทำได้นะครับน้ำตาลทางด่วน พวกจุลินเขาเรียกอะไรธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมที่เป็นปุ๋ยเกล็ดนำมาผสมกัน แล้วก็ฉีดพ่นได้แล้วก็ต้นทุนเนี่ยจะต่ำกว่าที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่เราซื้อจากท้องตลาดนะครับ ที่มันแพงเพราะว่ามันอยู่ในรูปน้ำและก็การผลิตก็ยากกับพวกปุ๋ยเกล็ดนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ลองผสมใช้ดูเองนะครับจะเป็นการประหยัดต้นทุนแต่ถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยอยากพ่นก็สามารถหาซื้อมาลองได้แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรนะครับว่าสูตรไหนเลือกยังไงตามที่ผมกล่าวมาก็ดู ช่วงระยะเวลาพ่นระยะไวอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องรู้ว่าพืชเราเนี่ยช่วงระยะนี้ระยะนี้ต้องการธาตุอาหารอะไรจึงจะเลือกได้ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝึกสมาธิเพื่อจะเหาะได้ จิตเหาะไปเสียจากกิเลสเหาะไปเสียจากโลกแห่งกิเลสโลกที่ยุ่งเหยิงสกปรกไปอยู่ในโลกที่สะอาดสว่างสงบเยือกเย็นนั้นดีกว่า หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุอินทปัญโยสวนโมกขพราราม สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ